สวัสดีครับทุกท่านครับเช้าวันนี้จะมาทำการทดสอบ เครื่องเล่น Blu-ray disc ยี่ห้อ Sony นะครับวันนี้มีลูกค้าออเดอร์มาทาง Lazada นะครับเดี๋ยววันนี้จะทำการทดสอบก่อนที่จะทำการส่งให้ลูกค้านะครับ นี่คือ Sony Blu-ray Disc นะครับ บี ดี พี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชม เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับที่รองรับแผ่น ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray Disc นะครับมีโลโก้ตรงนี้นะครับ Sony Internet Audio and Movie นะครับเขาบอกนะครับเพราะฉะนั้นรองรับ YouTube นะครับ ก็ต่อสายแลนได้เลยนะครับต่อสายแลนเข้าด้านหลังต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ดู YouTube ได้นะครับมีสัญลักษณ์ของ YouTube อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับมีช่องต่ออะไรบ้างครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สายแลนต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ Coaxial นะครับด้านหลังมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับในการเล่นแผ่นนะครับ ว่าการอ่านแผ่นนั้นเป็นยังไงทดสอบด้วยแผ่น Blu-ray Disc นะครับ แผ่น Blu-ray Disc Copy ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ มาดูกันว่าการอ่านแผ่นนั้นดีไหมนะครับอ่านแผ่นได้ไวได้เร็วไหมนะครับก็ถือว่าอ่านแผ่นได้เร็วนะครับนี่ครับอ่านแล้วนะครับ นี่ครับ ถือว่าอ่านแผ่นได้ไวแล้วก็อ่านแผ่นได้เร็วนะครับสำหรับ Sony ตัวนี้นะครับ Sony BDP-S หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าอ่านแผ่นได้ดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Sony ตัวนี้ Sony BDP-S หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับตรงนี้ นี่ครับเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ BDP-S หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับรุ่นนะครับ ในตัวเครื่องก็มีปุ่ม Stop ปุ่ม Play แล้วก็ปุ่ม Eject หรือว่า Open เอานี่ออกมานะครับแล้วก็ รีโมทนะครับโดยส่วนใหญ่จะใช้รีโมทดีกว่านะครับเพราะว่าปรับ Audio ปรับเสียงปรับอะไรได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้ากดสั่ง ทาง Lazada นะครับ Lazada ของช่อง YouTube Sisaket Channel หรือว่าศรีสะเกษโปรเจคเตอร์นี่แหละครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ผมจะทำการทดสอบทุกครั้งนะครับก่อนส่งให้ลูกค้าเวลาที่มีลูกค้าออเดอร์มาหรือว่าลูกค้าสั่งซื้อของมานะครับนี่ขนาดทีวีไม่ใช่ Full เอช ดี นะครับตัวนี้ อ่าเป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับตรงนี้แต่ว่าทีวีเป็นแค่ เอช ดี เท่านั้นนะครับไม่ Full เอช ดี นะครับภาพยังสวยขนาดนี้นะครับ นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ Sony Blu-ray Disc Sony BDP S หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ เครื่องเล่น Blu-ray Disc ที่รองรับการเล่นแผ่นได้ ทุก format เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio นะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า วี ซี ดี จะรองรับหรือเปล่านะครับ เพราะผมก็ไม่เคยลองตัวนี้ แต่โดยปกติมันจะรองรับอยู่นะครับ เป็น ซี ดี แล้วก็ ซี ดี Audio แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วก็ ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray Disc นะครับ แผ่นที่รองรับนะครับ สูงขึ้นไปถึง แผ่น Blu-ray Disc นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ โฟร์ เค นะครับ เป็นแค่ Blu-ray เท่านั้นนะครับ Blu-ray Disc นะครับ ไม่ใช่ โฟร์ เค ไม่ใช่ สี่ เค นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่ไม่อ่านนะครับ ไม่อ่าน สี่ เค เพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอ่านแค่ตั้งแต่ ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray Disc เท่านั้นนะครับ ย้ำเท่านั้นนะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่ารองรับถึงขั้น โฟร์ เค ถ้า โฟร์ เค มันจะมีเขียนบอกเลยนะครับ บริเวณนี้ แต่นี้ไม่มีนะครับ ก็รองรับแค่ Blu-ray Disc เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ
Sure we could rephrase.
นี่ก็เห็นไหมครับ ก็เขียนบอก ดี วี ดี แล้วก็ ซี ดี Audio นะครับ ระบบ Dolby Digital ดี ที เอส นะครับ ที่เขียนบอกนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ